สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า กินข้าวกับลาบไก่จ้า มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ปกติลาบหมูลาบงัว มื้อนี้ลองเบิ่งดูลาบไก่เป็นได แซ่บบ่ ทอดใบมะกรูดกับมะพริกใส่พร้อมจ้า แซมป่นสิ แซ่บคือกัน พริกทอด สำหรับคนบ่กินเนื้อ กรอบหลาย กลับมาบ่ทันตลาดนัด ไปซื้อ อันนี้มะกอก เอามาเคียงแต่อาทิตย์ที่แล้ว แซ่บไหมจ๊ะ จำเบะ ใบมะกรูด แซ่บแฮง หอมคัก ตอนเสียไปใส่ คุยสิบ่ได้หลาย บ่มีชีวิตก็ยังสิแล่นหนีอยู่ติ ได้อยู่นะเธอ ปั้นข้าวสองมือ หิวของแท้ มะระขี้ถี่ เดี๋ยวมาสองหน่วย ยากกะนก เดี๋ยวนางสิไปหาพันธุ์ใหญ่มาปลูก เงินน่ะบ่พอกิน แซ่บ น้ำมันมันไก่ลาบแซ่บ แซ่บเลยเด้ ที่สำคัญมันบ่หยาบ บ่ต้องใช้เวลายำโดน จำไหม <laughs> ค่ะ นักกีฬากินข้าวแป๊บนึงเลยสิไปออกกำลังกาย บอกแล้วมันเลิศ หลับสบาย ใบหมากไส้ เดินหน่อยๆ มาหอม ใบแล้วก็ยอด กินเป็นยา มันเป็นลมสมเป็นยา หนวดกับพ่อหนวด มาหลายค่ะ เซาหยุ่งเซาใหญ่อีกแล้ว ใบมะกรูดกับมะพริกทอด โอ้ เลิศ หอมคัก ถืกน้ำเริ่มบ่กรอบแล้ว หอมคัก หวาน แฟนคลับผักหวาน ตามหาตลอด น้ำผักจักหน่อย กินแล้วนะก็เซ็งจ้ะพี่น้อง <laughs> เจ้าเสียนะกินผักหวานซุมื้อเตรียม <laughs> มันก็มีมื้อเบื่ออยู่เด้อจ้ะ ถามว่าหลายบ่ มันก็เต็มสวนล่ะ เราสิว่าผัดใส่ไข่คือจั่งใบเหลียง ใบเหลียงผัดไข่อารมณ์เดียวกันเลย พอกินใบมะกรูดแล้วมันสิบ่กรอบหรอก ไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง คำสุดท้ายแล้ว ไฟเบอร์แล้วจ้ะ กินของหมักของดอง กินแป้งหลาย กินน้ำตาลหลาย กินขนมหลาย หนึ่งซองก่อนมื้อเย็น หรือว่าหนึ่งซองก่อนไปนอนค่ะ ตื่นตอนเช้าขับถ่ายดีมาก แซ่บหลาย ดึงหูกระบอก ไปแล้วดีกว่า เราสิบ่ได้ออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ